เค มา ถ้าเกิดว่าเห็นคลิปนี้ลงก็คือ คลิป Black Swan ได้ลงไปแล้ว มา
ก็คือเวทีที่ใหญ่กว่ายังไงล่ะ
เราจะมาเปิด นางกัน
เธอล่ะคิดว่าไง
เปิด ผมจะเปิดมึง
คิดว่าใครคือ
เรามี 8,000 เพชร 8,400 เพชร เท่ากับประมาณ 52 โล สุ่มกาชาไป 10 โลแรก เราเปิดโลหนึ่งแล้วก็จัดไปเลย 10 โลตึงๆ ตาก่อน รับตาก่อน เป็นไง ไม่มีแสงสว่าง เป็นแต่ความมืด หลับตาไงนะ <laughs> มุกคือหอย อุ้ย สีม่วงอยู่ ผมได้ของฟรีอยู่ แม่ชูช้าง จะต้องไปปั้นแล้วแหละ ผมมีชูช้างอีก6ครับ ผมไม่ได้ปั้น แต่ว่าต้องไปหาของให้แล้ว มีประจำตัวเนี่ย มีอีกไหม ขอสัก 2-3 ม่วงไม่ได้ จะเอาไปแลกของ มันจะได้คุ้มๆกับการสุ่มหน่อย เดี๋ยวบอกนะให้แค่ม่วงเดียวอะ ถามจริง เอ้านี่ม่วง2มีอีกไหม เฮ้ยแจมม่วง2เนี่ย ของฟรีมาแรกนะ ไปนะ อันนี้โลที่20ถ้ามันก็คือโลที่40ไปเลย ไป ไม่ต้องงงครับ ไม่ต้องงง เฮ้ย แล้วมันทองจริงไง แล้วมันทองจริงไง เอาผมได้นะ ไม่หลุด โอเค ไม่หลุดนะ ได้ไง ต้องมาแล้ว เฮ้ย ดวงมาเฉย มันสีอะไร ค่อยๆค่อยๆกดไปช้าๆ มืออย่าเพิ่งสั่น ดูเลย ปุ๊บ แล้วได้1ไม่ได้2ปึ๊บ3เฮ้ย ไม่หลุด โอ้ โอ้โคตรเทพ โอ้ เกิน เอาอีกไหม อีกไหม เฮ้ย แล้วผมได้ไง อันนี้เป็น ID ที่2อ่ะ นั่นก็คือ ID ผมนั่นแหละนั่นก็คือ ID ที่ผมได้ดูไปคลิปแรกอ่ะ ที่ผมสุ่มคาฟกา ประมาณนั้น เกินเอื้อม
Time to log off. I mean, head back.
เฮ้ย เปิดมากันร้องเพลงแล้วซิลเวอร์บุ๊ก ถ้ามันทำไมเปิดมาแล้วมองหน้ากันแบบนี้มันจะตีกันว่าเดี๋ยว เอ๊ะพวกนี้มันยังไงนี่ ไปเราไปที่เมืองใหม่กันนะ เราวาร์ปไปเลย ไปเมืองคาเพนีหรือเพนับคอนนี นั่นแหละ อันนี้คุณเป็นอะไร อันนี้คือคุณกูเกลือใช่ไหม อันนี้คือดูซิปเราจะมาช่วยคนสตอกคอกันเอง อ่ะ ทำไมกู จริงด้วย level up เนี่ยโอเคไม่ได้กลับมานานสวัสดีครับพี่มิโกครับเปิดไปแล้ว เฮ้ยสวัสดีอันนี้ลิงก์มาทำอะไรครับวันนี้ โอ้
I can't see Belobog at all from here.
เหมือนว่าที่ นี่จะมองไม่เห็นไปร้องเลยแฮะจะเป็นภูเขาซา
Kundra.
อะไรก็จะคงจะมองไม่เห็นเหมือนกันสินะ
Discover, don't turn me down when.
พูดยาวไปบางทีก็เกลียดอ่ะ10 เจมขอขอบคุณคุณเอาละ ครับเป็นพิธีกันได้ละกันเอ้ยเราจะไปถึงแล้วไปเร็วเราติด เฮ้ยจ้า ทำอะไรเนี่ย อะไรวะ ไม่รู้ว่าเหรียญจะพอไหมเนี่ย ไอ้คนนี้มาเอ้ยนั่นอาเนียใช่ไหม
母いなくて寂しい。
ผมชมพูน่ะ นั่นลูกอาเนียปะน่ะ ไม่ใช่
どんまいちち。
何が？
แค่มาถ่ายแล้วพวกนี้มันถ่ายอะไรวะ นี่คือตะกล้องใช่ไหม เขาเจอดาราแล้วก็ไปถือขึ้นมาถ่ายประมาณนั้นใช่ไหม แล้วก็ฟันทิ้งซะเลยเนี่ย มา เปิดกันเลย จะไปก่อน10 โลแรกแบบตึงๆ ไป10 โลแรก ยังสว่างสดใสแต่ไม่ทองเหมือนเดิม คมๆเหมือนเดิม ปอมปอมขอของนี่มันต้องแบบนี้ แต่มันก็สีม่วงอยู่แล้วถ้าเราสมมติเดียวมันมีสิทธิ์ที่จะออกสี แม่มันล่อตาให้อันเดียวไปโลที่20จัดไป กระตุกจิตแผล ไอ้โอ้ยต้องไงอ่ะก็ปกติสีทองอ่ะ สีทอง ได้ป่ะ นี่ ปอมปอมสีทอง เฮ้ยแต่มาดูนี้มันทะลุทึงทึงทึง ขอแหละอย่าแปลงร่างอย่าแปลงกายขอให้ไม่ได้ใจ ผมว่าผมลืมตาก่อน เอางี้ หลับตาตอนมันจะเปลี่ยนสีแล้วกันนะให้มันเป็นวงทองแล้วมันจะ เฮ้ยยัง ตัว เดี๋ยวนะหลับตานะ ยังไม่ถึงยังไม่ซึบ ซึบหลับตา เฮ้ยไม่หลุด เลทเขาเรียกว่า เฮ้ยโย what man เฮ้ย7แบบ เราเสียไปแค่ 2,000 เพชรใช่ไหมเนี่ย ให้มันคุ้มมากเลยนะ14 โลนะ เราได้14 โลกับ 39 49 59 59เกือบ60โลงั้น อันนี้เบิ้ลสองเบิ้ลสอง จะไป นี่ ไม่ต้องคิดเยอะครับท่านผู้ชมครับเราถือว่าเก็บไว้ให้อาร์เซนอลแล้วกันนะเปิดไปเลย จะเปิดที่10โลนะ20ยังไงก็ต้อง เขาเรียกว่าเปิดให้ ม่วง ก็ยังดีที่เป็นม่วง เปิดไปไม่ต้องคิดอะไรเลยกดไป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 เลย กดไปเลยกดไปเลยปึ๊บรู้มาอีกแล้วไปเร็วไปเร็ว ไอ้เจ้า ไอ้เฮ้ยบท เราจะจัดถึง20โลแพะ ยังไม่ออก หรือเราจัดไปให้มันถึง40โล ไปเลย ยังไงเราก็ใช้อันทดแทนได้เหมือนเดิม ไหนนะ เอ้าสวัสดี
Oh, hell no!
3,000นี่ได้กี่โลนะ19ให้สุดๆได้กี่โลนะ15เอ้าถือว่าให้เจลอนเปิดไปเลยไม่ต้องคิด โม่เหมือนเดิม โม่ไม่เคยเปลี่ยน มาอีกแล้วคุณนี่ เสียโปกมาทุกคลิปกูเลยเนี่ย จะมีอีกหรือเปล่ามีอีกหรือเปล่า จะบอกนะให้ม่วงเดียวอ่ะนั่นไงกูว่าละ เราย่างก้าวข้ามเพื่อที่จะรออาเชลอนมาเพราะฉะนั้นจัดเลย บึ้ม ไม่เราไม่ควรกดข้ามอย่าแตะ ไปตามบุญตามเกิด แล้วม่วงไง มันต้องม่วงอยู่แล้วเขาเรียก เอ้าเจอกันอีกแล้ว รับเลยรับเลย แล้วก็ยังม่วงมาตลอดแถวแมวมาตลอดทัว มันจะม่วงม่วงเดียวให้ม่วงอีกไปนั่นเหรอ แล้วคือม่วงเดียวยาวๆยังไงไม่พอ โอเคพอดีไป คำนวณมาแล้ว แล้วจะจัดไปอีกไง ม่วงเหมือนเดิม โอ้โหตั้งแต่ตัวเลขเลย ปึ๊บ ยังไงสิ มีไหม เปิดข้ามรัวๆกดรัวๆเอามาอีก ได้แล้วได้ทีมใหม่แล้วเนี่ย ไม่ต้องมากความครับพอแล้วพอผมได้เกลือไม่ผมไม่ได้เกลือเขาเรียกว่า ดวงออกก่อน มันก็เลยเกลี้ยง นั่นแหละ ไปไป ตรงนี้มีเพชรเองด้วยผมอาจจะ เขาเรียกไง อันนี้วิ59แล้วอันนี้ถ้า ไปเลย ฟึ่ม จับสักอันหนึ่งโอเค ทีนี้เราก็จะมีเพชรสุ่ม เอาแล้วนะ กลางอาณาเขตดินแดนไร้ม่อนต่อ เปิด ไหนดูสิ ขอ E1 ขอ E1 ตัวเต่ง 2และ3 4 5
ฉันได้กลิ่นของคนเกลืออีกแล้วคงจะเป็นนายอีกแล้วสินะนายเกลืออีกแล้วสินะงั้นก็สุ่มต่อไปโจเซฟ
โอ้ เฉย ก็รุนเรียนด้วย ตัวเอากันนะวะ ไอเอ้ย ขอสักทีขอสักโล กดเลย กดเล่นไป ฮะ what the fuck ฮะเชี่ยอะไรเนี่ย โอ้ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ฮะ ฮะ นี่มันอะไรวะเนี่ย ฮะรู้ละมันคือบารมีของ Power Pay ครับคุณผู้ชม บารมีของ Power Pay เติมที่ Power Pay แล้วคุณจะได้รับดวงดีๆแบบผม
I pray that it will come. But if you ever fall down straight to the bottom and you can't get back where you started, any place, any time, you gotta know for you I'll fight. Where you wanna go?